ลูกที่เจ็ดมาละ เกิดขึ้นจังหวะนั้นยังไงฮะ
ครับ ก็เป็นจังหวะแบบ
อืม
เหมือนเตะแบ็กมาแล้วก็แบบว่าผมให้คริสเตียนแล้วก็คริสเตียนหักให้มาริโออะไรเงี้ยแล้วก็มาริโอวิ่งยิงผมก็นึกว่าเข้าแล้วนะ
อ่า
แล้วแบบปุ๊บก็ก็คือวิ่งไปตามปกติ
ผู้เล่นอาร์มี่ยืนดูหมด
อ่าแล้วก็พอยิงปุ๊บติดขาประตู
เออ
บอลก็เด้งมาหาผม
เออ
แล้วผมก็แปบอลแปไปรู้สึกจะแปไม่ดีก็คือแปแป๊กปุ๊บบอลก็แบบ
เออ
ลอยครับลอยเหมือนจะข้ามคาน
ชนคาน
แล้ว <laughs> ยังจะตกมาหาผมให้ผมยิงอีกทีนึง
เออ เออ ก็ถือว่าเป็นใจให้เรานะ
ดวงดีดวงดี
ก่อนเกมกดดันไหมครับ เคตันซินวานำเราไปสองลูก
ก็
เกมมาคิดไหม
ไม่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 มีอยู่ในหัวเลยก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าแบบมันไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับผมเลยสำหรับรางวัลดาวซันโวอะไรเงี้ยคือ
ครับ
ผมว่าสามแต้มวันเนี้ยมันสำคัญกว่าแบบ ลูกที่ผมยิงอีกถึงถึงใครยิงก็ได้แต่แบบวันนี้เราชนะสองหนึ่งอะไรเงี้ยใครยิงก็ได้ผมว่ามันมันรู้สึกดีกว่าที่ผมแบบยิงสามลูกแล้วแบบทีมเสมอสามสามอะไรเงี้ยมันผมว่ามันมันมันไม่แฟร์กับเพื่อนร่วมทีมด้วย